สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผม
สวัสดีครับน้องบีน้องบิ๊ก
สวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้ผมจะมารีวิวหุ่นยนต์ทรานฟอร์มนะครับ ผมซื้อมาวันนี้นะครับ นี่นะครับ แปลงร่างหุ่นยนต์ได้ อันนี้คือหัวฉีดน้ำนะครับ
มันเป็นรถดับเพลิงใช่ไหมครับ
ใช่ครับรถดับเพลิงครับ
ขอดูด้านหลังกล่องหน่อยได้ไหมครับ
หุ่นยนต์ดับเพลิงนะครับ มีคู่มือการใช้งานนะครับ
นี่นะครับ นี่นะครับอืม
ก็คือมีหลายแบบนะครับ ก็คือแบบ ช่วยคน จะวางแมวหรือว่าจะฉีดน้ำผมเลือกมาใช้ฉีดน้ำนะครับ อันนี้ก็สามารถถอดล้อได้นะครับ มันมีใส่ของแถมด้วยนี่นะครับแปลงร่างหุ่นยนต์ก็น่าจะเป็นแบบนี้นะครับข้างหลัง
ไปดูกันเลย
เราไปแกะกันเลย จะได้ง่ายๆเห็นไหมครับ แกะได้ แค่ดึงออกก็ได้แล้ว โอเคครับผมจะลองแกะแบบนี้นะครับเฮ้ยตกแล้ว
อันนี้คือทำอะไรครับ
อันนี้คือดันมันออกดันตู้มันออก
ครับ ครับ
อันนี้หัวมันปิดอยู่ใช่ไหมครับนี่ปิดอยู่เราต้องแกะ แกะแรงไม่งั้นไม่ออก นี่ครับหุ่นยนต์เป็นแบบนี้ถือปืนได้ด้วยนะครับนี่แต่ว่าถือปืนแบบนี้ต้องหมุนมือได้ด้วยข้างนี้ นี่ก็หมุนมือได้นะครับสองข้างเลยหมุนได้ นี่นะครับนี่ปืนนี่ จับมือนิดนึงโอเค
แล้วพ่อเห็นมันมีไขควงนี่เอาไว้ทำอะไรครับ
อันนี้เอาไว้ถอดล้อนะครับเดี๋ยวผมถอดให้
ถอดมันคือถอดอะไรได้บ้าง
ถอดล้อ จึ๊บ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 ไข นี่ ใช้มือหมุนก็ได้นะ นี่อันนี้ก็ถอดออกมาจึ๊บ ก็อีกข้างหนึ่งถอดออกมาเลย ใส่ไม่ตรงรูต้องใส่ให้ตรงรูนะครับไม่งั้นไขไม่ได้เลย ไขออกไม่ได้ จึ๊บจึ๊บ น็อตต้องเก็บรักษาให้ดีๆนะครับห้ามหลุดหายไม่งั้นถ้ามันหล่นหายเสียบคือไม่ได้เลย
ล้อนี่ถอดได้สี่ล้อได้เหรอครับ
ไป
ถอดได้ทั้งหมดสี่ล้อได้เหรอครับ
แค่สองล้อนะครับ
เหรอครับเอาข้างล่างเหมือนมีเนี่ยเหมือนมีที่ถอดเหมือนกัน
ใช่มีที่ถอดแต่ว่าข้างล่างกรอบไม่ได้ครับ
ถอดไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่มันแน่นถอดไม่ได้นะครับ
แล้ว แล้วข้างหน้าถอดอะไรได้ไหมครับข้างหน้าแถวนี้ถอดได้ไหม
เอ้ยข้างตรงนี้ถอดได้
ถอดอันนั้นเป็นอะไรครับ
เป็นตรงรูน็อต
ครับ
น็อตของเล่นนั้นเนี่ยไม่ใช่น็อตของจริงนะครับ ไม่ใช่น็อตของจริงน็อตของเล่น แบบนี้เลย นี่สังเกตที่น็อตนะครับมันแตกต่างกันนะครับ เนี่ยสองอันเนี้ยจะใหญ่กว่าสองอันเล็กเนี่ย จนกว่าจะมันใหญ่กว่าเนี้ยใหญ่กว่าเล็กเนี่ย
ครับ
เพราะว่า เราจะดูไม่ว่ามันเหมือนกันนะครับเราจะชอบลืมนะครับเนี่ย มันเหมือนกันมากเหมือนกันแทบแยกไม่ออกเลย
ครับ
นะครับงั้นเรามาใส่กันเลย
อ่า
ใส่น็อตกันเลย
อันนี้คือมันแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ตอนนี้แปลงแล้ว อันนี้กระบะฉีดน้ำ ใส่ล้อลงไปก่อน เสียบเข้าไปแน่นๆแล้วทำแบบนี้ถ้าจะแปลง สังเกตนะครับตรงนี้มันจะมีรูอยู่มันทำเป็นพิเศษได้นี่ต้องเสียบเข้าไปในนี้
ปอจอ
นี่ต้องเสียบ เข้าไปในนี้ต้องเสียบเข้าไปในนี้
ปอเท จะยังหาเลย
ไม่งั้น แขนไม่แน่นมันนี่ข้างนึงก็มี เสียบเข้าไปชิบ
เค้กหน้าตาเป็นไงทำไม
เสียบแน่นละ เอาลงไป
พ่อไม่ถ่ายบิ๊ก
ยัน
ครับ
เลยอ่ะพ่อ
ค่อยถ่ายบิ๊ก
ถ่ายแบบนี้เลยพ่อ
แล้วก็เสียบเข้าไปแน่นๆนี่ตัวนี้มันยังไม่แน่นนะครับต้องกด เสียบแล้ว นี่นะครับ โดนแต่ว่า <laughs> ใครไม่บอกไม่มี
มีไหมครับ
ไม่มี ไม่มีนะครับ
แล้วถ้าไม่ใส่ ถังดับเพลิงข้างหลังล่ะครับมันจะเป็นรถแบบไหนไหนลองถอดดูสิครับ ถ้าไม่ใส่
ถ้าไม่ใส่หรอ
ถ้าไม่ใส่
จะเป็นรถออปติมัสทานครับ
ไม่ถ้าไม่ใส่ถังน้ำอ่ะ
ใช่จะเป็นรถออปติมัสทาน
เป็นรถที่ไม่ใส่ถังน้ำ
ใช่จะเป็นรถที่ออปติมัสทาน
ไหนดูซิเป็นรถแบบไหน
แป๊บนึงสีไม่ชิด ชิดเสียบ ตรงนี้ก็เสียบได้มันเป็นแบบนี้ ทำขาให้ตรงนี่นะครับเป็นรถออปติมัสทาน
อ๋อก็จะเป็นรถหัวลากแบบนี้นะครับ เป็นรถหัวลากแบบนี้ที่ไม่มีตู้คอนเทนเนอร์ข้างหลังนะครับ
ถ้าไม่มี
นี่ครับ ว้าวนี่นะครับ
โอเคตอนนี้เราจบคลิปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับในคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยบ๊ายบาย